ก็กราบสวัสดีทุกคนกันเลยครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น skin เดินเต๋าของนักบินกองทัพนะครับผม ก็ skin นี้กว่าจะได้มามันก็เดินโคตรนานเลย ผมเดินเกือบเดือนกว่าจะได้มา นี่รอบๆตัวก็จะเป็นแบบนี้เลย มีเครื่องประดับด้วย ประดับนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะ เห็นแล้ว โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยนะครับผม ไปกัน โอเคเข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ map โรงงานผลิตอาวุธนะครับผมโอเคเราเกิดอยู่ตรงกลางๆเลยโอเคเราไปปั่นตรงบังเกอร์ซะหน่อยละกันโอ้ดูเหมือนเกมนี้ผมจะดู
Okay.
ping ๆเอ้ยเดี๋ยว
สวัสดีครับ
โอ้ยมันคือ Jack the Ripper แล้วมันจะเอาผมเป็นคนแรกด้วยทุกคน ปาหมอกบอ โอ้ยฉิวเฉียดฉิวเฉียดเกือบโดนเกือบโดน
Nope.
เฮ้ยเขาตีดักไม้นะคนนี้ เขาตีดักไม้ด้วยทุกคน เฮ้ย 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 โดนทีนึงแน่ๆเลย เฮ้ย เฮ้ยพับไม้ไปก่อน เฮ้ย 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 โดนปะเนี่ย โดนแน่เลยจังหวะนี้ ปังไปทีนึงก่อน อ้าว โดนหมอกเฉย อะไรครับเนี่ย โอ้ ให้ตายเถอะซาร่า เฮ้ย แล้วใครชื่อซาร่าเนี่ย มาไหม ปรับไปทีนึง เป็นไงแล้วเฮ้ยเพื่อน เราจะจุกตรงนี้ ถอยไป เอ้ย เดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่า กลับไปที่เดิมของเราที่เราเกิด
Okay.
ดูเหมือนว่าจะไม่ตามเราแล้วใช่ไหม โอเค เราลากไปเพื่อนแล้ว โอเค เฮ้ยเดี๋ยว มันกลับมาแล้ว โอ้ไม่นะ ให้ตายสิ นี่นายจะเอาฉันจริงๆอย่างนั้นเหรอ อ้าว แล้วก็ไปอีกแล้ว ฮะ จะมาก็มา จะไปก็ไปยังไงครับเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว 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 มาอีกแล้ว นายจะเอาฉัน เอ้ยช่วย นายจะเอาฉันจริงๆอย่างนั้นเหรอ ไม่ดีเลยนะสหาย เอ้ย ไม่โดน พับไม้ไม่โดน ไอ้นี่มันเอาผมจริง โอเค ผมจุกไปแล้วหนึ่งเครื่องตอนนี้ ปั๊บปั๊บ ซิกแซก ซิกแซก ยิกยัก ยิกยัก ปุ๊บปุ๊บ โอ้เฮือจ๊อกสุดขีด 60 วิพอดี โอ้ แต่ถือว่าดีนะเกมนี้ โอ้ ให้ตายสิ เขาจับผมอุ้มแล้วอะเฮือ อ้าว เพื่อนผมชนไม่โดน โอ้ นายสุดยอดมากเลยเพื่อน นายชนไม่โดน โอเค แจ็คจับผมนั่งแล้ว เฮ้อ ให้ตายสิ เราข้ามไม้เมื่อกี้เราโดน terror เลย ถึงเราไม่ข้ามไม้เราก็โดนอยู่ดีนะครับผม เครื่องน่าจะเสร็จ หนึ่งเครื่องนะตอนนี้ แล้วก็เหลืออีก2เครื่อง แล้วก็หมอปั่นอยู่เครื่องนึง โอเคนั่นแหละ ไว้เพื่อน ขอบคุณนายมากนะ ขอบคุณนายมากนะ แต่ตรงนี้ไม่มีอะไรให้เล่นเลยนะ ว่าเจ๊ปั๊บ เออ เออ ไม่มีอะไรให้เล่นเลยอ่ะ ให้ตายสิ มา ฉันจะสู้กับนายจนระยะสุดท้าย อือหือ ให้ตายสิ นายจะปาหมอกทำไมแล้ว โอ้ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ ผมโดนอีกแล้ว ไม่ ไม่ โอ้ เครื่องปั่นได้75เครื่องหมอได้ปั่น เอ้ยปั่นได้75%แล้วนะครับผม ดูเหมือนว่าเพื่อนผมจะมาช่วยหรือเปล่า มาดูกัน เขาจะชนโดนไหมเนี่ย 0%เครื่องนี้ โอ้ให้ตายสิ นักเล่นมาแล้ว เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องเหลืออีกหนึ่งเครื่อง
Wow.
ใครจะช่วยผมได้เนี่ย <coughs> กลืนน้ำลายแป๊บ
Okay.
เฮ้ย แจ็คตีไม่โดน อ้าว ตีโดนเก้าอี้งี้ก็สวยสิ ไปแล้วจ้า ไปแล้ว โอ้ยสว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 ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากที่พับไม้ให้ โอเค เราไปใกล้ๆก่อน จากนี้หมอตามผมมาหมอ หาที่มีไม้เล่น ตามฉันมา โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ มา มา มาฮิวกัน ฮิวกัน ฮิวกันหมอมา โอเค นั่นแหละ อุ้ย หมอมีประดับนี้ด้วยแฮะ สวยจังเลย แต่ผมคงไม่ซื้อหรอก เพราะผมไม่มีตังค์ กลับบ้านเราอะไม่มีสตางค์ซื้อ แบ่งกันกินนะ มาไงเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราไปหาเครื่องปั่นต่อเลยนะครับผม
Okay.
ดูเหมือนว่าเพื่อนผมน่าจะโดนตามแทนผมแล้วอะนะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปซ้ำเครื่องเพื่อนหน่อยแล้วกัน ทำไมหัวใจผมเต้นแรงเหลือเกิน เอ๊ะ ตามใคร โอ้ อยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ my god โอ้ ไม่นะ ตามใครล่ะ ตามหมอแน่เลย โอเค เดี๋ยวผมมาปั่นเครื่องเพื่อนผมหน่อยแล้วกันนะ
Okay.
ไม่รู้ว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้ มาดูกัน โอ้ ได้ประมาณ 28% โอเค เรามาปั่นเครื่องเพื่อนต่อ <coughs> กลืนน้ำลายแป๊บ
Okay.
พูดเยอะ <laughs> โอ้ นักเต้นโดนแล้ว ให้ตายสิ โอเค ปั่นไปยาวๆครับ นักเต้นจะจุกได้นานไหมเนี่ย โอ้ เครื่องเลยหนึ่งเครื่อง เครื่องผมต้องเป็นเครื่องจุดอย่างแน่นอน มันไป เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรแวบๆ หรือตาฝาด อ๋อ นู่น โอ้ เรียบร้อย เพื่อนร่วงไปแล้ว เครื่องอีกนิดเดียวจะจุดอยู่แล้ว ไม่ เฮ้ย สงสัยผมต้องไปช่วยแน่ ใช่แล้ว ผมต้องไปช่วย มาสิ นายจะตีฉันก็ตีมาเลย ปุ๊บปุ๊บ เอาไง เอาเลยแล้วกันช่วยเลยแล้วกัน โอ้ไม่นะผมโดนหมอกกับเมื่อกี้ จุดเลยจุดเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันตามผม ใช่แล้ว ไม่นะเราจะเสียสองเราจะเสียสองไม่ได้อย่างน้อยก็ให้เพื่อนผมรอด โหนักเต้นอยู่ไหนเนี่ย นักเต้นอยู่ไหนอะ นักเต้นอยู่ฝั่งนู้นแน่โอเคผมน่าจะตุยคนเดียว รีบไปซะทุกคน ไปนะ สู่ความเบื้องว่างอันไกลโพ้นมันว้าไปแล้วว้าไปไหน เพื่อนผมจะรอดไหมเนี่ย ไม่นะ เขาวิ่งไปดูหน่อยแล้วกัน เงี้ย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  โอ้หมอโดนไปแล้วโอ้รอดสองแน่เลยเสมอเปล่าโอ้ไม่นะหมอล้มไปแล้ว อยู่ฝั่งนู้นสองคนโอเคน่าจะเสมอละเกมนี้ ฮู้เสมอแน่นอน หรือเปล่าเราไปดูกัน โอเคเพื่อนผมออกไปแล้วน่าจะออกได้แหละโอเคเสมอเรียบร้อยนะครับผมเกมนี้ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า